ไม่รู้ทำยังไงมันโดนฆ่างั้นแหละเหมือนกันผมก็โดนฆ่าไปร้อยรอบแล้วถือว่าเราไม่ ตรงนี้เหรอไม่มีระเบิดเลยนะ แล้วเราเมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ ใครมันระเบิดนะ
จริง มันไม่ใช่ระเบิดคุณมันคือพิษอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงผมเห็นมันเขียวๆอ่ะมันเป็นเขียวๆเหมือนยาพิษอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากตัวหนอนอ่ะ
เฮ้ยไม่หนุกนะไม่หนุกนะ
จริงผมเห็นมันมีเป็นฟองๆอ่ะมันเป็นฟองๆอ่ะมันออกมาจากไอ้รังหนอนอ่ะ
ผมไม่หนุกนะ ไม่หนุกจริงๆทุกคน
มันออกมา
คิดดูดิถ้ามันระเบิดถึงเอ้าระเบิดจริงๆนะอาจจะได้ยินเสียงนะผมได้ยินเสียงระเบิด
จริง เห็นเนี่ย
ถ้ามันระเบิดจริงๆอ่ะ
เห็นกับตาเนี่ย
ผมไม่เอานะ
เห็นกับตาเนี่ยคุณไม่รู้
ผมไม่เอาอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็
เอาอะไรเราพวกไม่นี่
คุณคิดเลยถ้ามันระเบิดจริงๆแล้วหนอนแบบฆ่าตายอ่ะ
ระเบิดเลยเราเห็นเนี่ย
แล้วแบบ ดูดิมันฆ่าเราตายมันระเบิด ถ้าเราฆ่ามันก็ระเบิดมันฆ่าเราก็ตายไม่มีทางไหนรอดเลยอ่ะ ได้ไปแล้วโล จะทำไงต่อโลทำอะไรมั่งอ่ะ
ฮะ
เนี่ยผมได้มาแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือน
สิ่งแปลกปลอมเหรอ
มันไม่มีอะไร ที่ผมเห็นหนอนเนี่ยมันหนอนมันมีฟองเขียวๆแล้วก็ไม่รู้อ่ะคุณออกมา
ผู้ช่วยผมดิผมมีโล่อ่ะ
คุณเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยตกลง
ไม่เห็นอะไรเลย
ผมเรียกคุณ
เห็นอะไรเห็นอะไรอะไรอ่ะ
คุณมาดูอ่ะ
พี่ผมมีโล่แล้วอ่ะทำไงต่ออ่ะ
คุณดูอ่ะ ไอเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ย เนี่ยคุณมาดู ไอ้น้อง
เนี่ย
เนี่ยผมเห็นจากไอ้ตรงเนี้ยไอ้กับไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยมันมีควันออกมาเขียวๆอ่ะมันเป็นเขียวๆมัน
เนี่ยคุณไปไหนอ่ะไม่เห็นจริงๆไม่เห็นคุณอ๋อเจอแล้ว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 คุณควันโอ้โหคุณเมาอะไรอ่ะ
ผมดูหนอนตี <laughs> ผมติดสถานะเฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย คุณตัวอะไรวะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
ไหนตัวไหนตัวไหน
จะได้เป็นตาย เห็นมัน หลัง บ้าน ไม่ใช่หน้าบ้านเนี่ยตรงลาวาเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
เวลามาฝาไปแล้วเปล่า
เห็นอยู่เมื่อกี้
ข้างหลัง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 ด้วยข้างหลังด้วย
เมื่อกี้ไอ้หนู ว่าย
ลาเหรอ นี่แม่อูดเปล่าอูดเปล่า นี่เปล่า
ใช่ไม่ใช่
นี่เปล่านี่หลังไอ้ตัวเนี้ยหลังนี่หลังมันคริสติโคงอ่ะ
ไอตัวนั้นไอตัวอะไรวะ
มันคือไอตัวของ ABC อ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวบีตัวแบก
ลองตีดิ
ไม่นะอุ้ยเจ็บ
ฮะ อะไรอ่ะ เห็นป่ะ
ไม่เห็น
ผมตีแล้วขมแม่งมันกลายเป็นผงเหรอ
มันแปล
มันกลายเป็นโกโก้เหรอ
กๆเป็นแป้งนะเป็นแป้งอ่ะ ผมขอไปทำอะไร
อะไรอ่ะ
ผมว่า
เฮ้ย มันดูระยะได้เหรอ เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม ตรงกลางจออ่ะ
ทำไม
สองมันขึ้นมาสองเห็นไหม
เห็นของผมเห็น
อะไรสอง อะไรสองก่อน
อะไรอะบอสเหรอ เฮ้ยไม่แน่
อะไรคือสอง
บอสปะคุณไม่แน่นะบอสอะ
ระยะมันเหรอ
ฮะ
นี่ยังระยะสองไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฮะ
การปล่อยพันธุ์มันเหรอ
ร่างสอง ร่างสองป่ะคุณ
ไม่แน่ใจอ่ะ
มันกลายพันธุ์เป็นร่างสอง
น่าจะมันน่าจะกลายเป็นร่างสองแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ร่างร้อยเลย
การบอกว่ามันเป็นอะไรบ้างเหรอ ขนาดนี้
ไม่เขียน
ยังเป็นร่างสองอีก
มันไม่เขียนมาบอกมันแบบตรงๆเลยว่ากระสุนมันกลายพันธุ์อะไรพวกเนี้ยแบบร่างสองกลายใครกับพิษ ปริศนาทำไมไม่ใช่เกมไขปริศนาเกมซอมบี้ปีศาจ ปรสิตกระจายไหมผู้สร้าง
เราได้รู้ความลับแล้วนะการเวลาที่เราผ่ามันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าตอนแรกคุณเห็นงัวแขนยาวไหมขายาวปะ
คุณ ผมว่า มุมกล้อง
ผมรู้สึกว่าตอนแรกเราไม่เคยเห็นงัวขายาวนั้น
มันแปลกๆมุมกล้องมันขยายขึ้นขยาย
มันแปลกตั้งแต่มีระเบิดแล้วเมื่อเราเคยเห็นระเบิดมาก่อนไหมถามจริงถามจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ระเบิดผมไม่รู้แต่ผมเห็นควันเขียวๆน่าจะเกี่ยวกับระเบิดเพราะว่ามันมีแค่2-3อันเอง
โอ้
ไม่ตาย
ดาบไดมอนด์ยังดีอยู่นะตอนนี้ ยังใช้ดีนะ แต่พังง่ายไปนิดหน่อย ไม่น่านะผมว่ามันก็ยากอยู่เพราะก็ไม่คุ้มค่า